เริ่มแล้วครับยกที่หนึ่งครับกางเกงดำนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ส่วนกางเกงเงินหรือว่าขาวนี่แพงด้านน้ำเงินครับ ทางด้านฤทธิ์ ขออภัยครับ ยอดขุนพล ยอดขุนพลไฟขับครับ ยกกันใน147 ปอนด์ครับ เป็นใคร จะได้รับ3แต้มไปครับ ใครเจอไทยฮะ บี้เลยฤทธิ์เทวดาก็มั่นใจครับไฟนี้ครับ จะมาเอา3แต้มครับแต่ว่าไม่ง่ายครับ ยอดขุนพลก็เต็มตัวมาดี ไม่เหมือนแข้งซ้ายครับ ฤทธิ์เทวดา แข้งซ้ายไปฮะ ขยับหาเหลี่ยมแล้วขวา เทมหลอกถีบไปโอ้โหฤทธิ์เทวดาครับ ถีบ เจอขวาหน่อยเป็นไงครับ ฤทธิ์เทวดา ซ้ายมา ซ้ายอ่ะโหเก็บซ้ายไม่ได้ โอ้ยโหฤทธิ์เทวดารวมหมัดเลยฮะ ยิงปืนกลนะ โยกโยกหาจังหวะฤทธิ์เทวดาซ้าย โอ้ย หลังเหมือนจะครอบแก้วมาครับฤทธิ์เทวดา โนรัดกุมครับ กาดไม่ตกก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง คนต่างรัดกลุ่มโยกหาจังหวะที่จะทำฮะโยก เตะซ้ายไปโอ้โห อีก เตะ โอ้ มาดูจริงครับฤทธิ์เทวดา โอ้โหหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองครับ ยกที่หนึ่งในไปทางด้านฤทธิ์เทวดาตีคว้างหางเสียงกรรมการไม่ได้ ต้องมาดูว่านี่เกียร์ โอ้ย ก็ต่างคนต่างเต็มตัวมาดีครับโอ้ยโดนขวาโดนซ้ายอะ เดี๋ยวหาครับ โอ้ย โอ้โห เหมือนจะศอกกลับวันนี้ธรรมดาครับแต่ว่าไม่ได้เป็นผลอะไรครับ โยหาจังหวะถีบ หลังถีบหน้ามีหมดเลย โอ้โห โยครับโยชกต่อแข้งซ้ายไปเหมือนจะดักแข้งซ้ายได้แล้วดังด้าน ยอดขุนพล มาดูครับ ยกที่หนึ่งผ่านไปยกที่สองยังไงฮะ เป็นด้านหน้าขุนพลหรือเปล่าหรือว่ายังไง เริ่ม มีปะทะเริ่มมีแรงขึ้นแล้ว ถีบคู่หน้า ฤทธิ์เทวดามาแล้วเดินเอาเบียดเลยถีบ โอ้โห ไม่มีอะไรครับโอ้โหเสียงไปใน เวทีมวยนี่ กินกลายกันนี่ครับข้ามา โยครับฤทธิ์เทวดา ยอดขุนพล มีซ้าย ดักซ้าย ได้หรือเปล่ามา ฤทธิ์เทวดาก็เดินโยกโยกหา แข่งไป ขายาว รัดกลุ่มฮะ โอ้แข้งขวาคนไปไม่มีอะไร แข้งขวาไป แข้งขวาเอ้ย เอ้ย หายโอ้โหโอ้โหบวกแข้งครับ โยกฮะ โอ้ย เย็นอีกเชื่อฮะ แต่ต้องเตือนนะโอ้โหหมดยกที่สองครับ โอ้โหยกที่สามครับ ยกที่สองมานิ่มโอ้โหเสียงแตกครับไปทางด้านฤทธิ์เทวดาที่สองเสียงกับการให้ยอดขุนพลหนึ่งเสียงครับเสียงแตกเลยไง เหมือนจะลื่นนะ แข้งขวา ขุนพล โอ้ยโอ้ยพลังหมัดหรือเปล่าโดนหมัดหรือเปล่า ไม่มี ครับกรรมการยังให้อภัยอยู่ ชมเข้ามาเตะ โอ้ยศอก เชิงศอกหรือว่าจะเชิงหมัดไม่ทราบว่าแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ยอดขุนพล รับแล้ว โอ้โห เทวดา แข้งซ้ายฤทธิ์เทวดา โจมเข้ามาโอ้โห ถีบไปลงถีบไปเตะซ้ายขวา ถีบ เพราะหาจังหวะว่าจะเข้ามาเตะแข้งขวาโอ้โห พลังหมัดของฤทธิ์เทวดาหรือว่ายอดขุนก็ไม่ธรรมดาถ้าโดน จังๆนี้หล่นมีนับให้เห็นเลยครับ ถีบ เตะพับใน โอ้โหศอกกลับมาโอ้โหฤทธิ์เทวดาเอ้ยแต่ว่าทางด้านยอดขุนครับโดนนะชัดเจนกว่า กรรมการยิ้มอ่ะ ต่อดูแข้งซ้ายเลย โอ้โห ยอดขุนพล เดินมาแล้วโดนถีบ ถีบไป เอาละเหลือ30 วิสุดท้ายครับ ไล่หมัดหรือเปล่า หรือว่าจะโดนแข้งกันอย่างเดียวครับไปยกแล้ว ถีบ โอ้ยศอกกลับอีก โยโย่หาจังหวะโอ้โหหมดเวลาครับโอ้โหหมดยกที่3ครับ โหเรียบร้อยครับไปทางด้านฤทธิ์เทวดาครับที่ชนะไปโอ้โห เรียบร้อยครับ สวยงามครับ